คือจากที่เด็กไม่ถึง1กิโลแล้วสามารถที่จะมีชีวิตรอดได้แล้วก็เกือบแลดูเหมือนเด็กปกติแล้วเป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อมาก
ลงมาไม่ว่าจะดึกขนาดไหนหรือว่าเช้าขนาดไหนก็จะเจอคุณหมอคอยอัปเดตอาการน้องให้ตลอดทำให้เรามั่นใจว่าเอ้ยคุณหมอดูแลลูกของเราตลอดเวลา
เหมือนเขาดูแล ลูกของผมเหมือนเป็นลูกของเขา เขาใส่ใจทุกรายละเอียด พอหมอเขามาบอกผมหายใจปกติดีนะ เป็นอะไรที่ว่า ที่สุดของชีวิตครับผมไม่รู้จะขอบคุณแบบเป็นคำพูดขนาดไหนคือ ที่สุดจากใจผมเลยคือผมขอบคุณมากๆ
พอมาถึงโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานี่นะคะ รู้สึกเลยว่าตัวเองอ่ะ ต้องรอดตายคุณหมอก็บอกว่า หัวใจเต้น ผิดจังหวะไปเอาเครื่องไฟฟ้าไปจี้ที่หัวใจ พอตั้งแต่วันที่คุณหมอทำให้ ก็ดีมากเลยค่ะ ใจเราก็เหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่ได้เป็นโรคหัวใจอีกเลย
แต่ก่อนเดินจากหน้าบ้านไปหลังบ้านนี่ก็เหนื่อย ไม่มีแรงต้องนั่งเดี๋ยวนี้เดินสบายเปิดร้านซ่อมรถทำงานทั้งวันเดินทั้งวันก็ไม่เหนื่อย
ไม่น่าเชื่อว่าอาการกลับมาไวคุณแม่อาจจะต้องนอนติดเตียงหรือต้องใช้ระยะเวลานานในการรักษา
ขานี่ก็น่าจะเกือบปกติแล้วที่เหลือก็เหลือแต่มือตอนนี้ให้หยิบ ดีใจที่ว่าตัวเอง กลับมาเกือบปกติเหมือนเดิม
ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาทางทีมแพทย์รวมถึง เจ้าหน้าที่ที่รับตัวการติดตามอาการ เป็นทีมที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ
คือการผ่าตัดของเราอ่ะมันผ่าตัดเร่งด่วนใช่ไหมคะมีหมออยู่ทีมหนึ่งมีพยาบาลอยู่ทีมหนึ่งซึ่งไม่ได้นอนอ่ะทำการผ่าตัดเราตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งจนประมาณ 7-8 โมงเช้าอ่ะถ้าเราไม่ได้ผ่าตัดคืนนั้นก็คงจะเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
กรณีอย่างผมนะมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้มือเนี่ยและมันเป็นจุดสำคัญที่มีผลกับชีวิตการได้รับการรักษาที่ดีผมว่ามันสำคัญมากถ้าเกิดผมไปรักษาโรงพยาบาลที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่ดีหรือว่าหมอไม่มีความเชี่ยวชาญผมอาจจะไม่ได้กลับมาทำงานก็ได้
ตกใจมากค่ะเพราะจากการที่เคยผ่าตัดมามันต้องใช้เวลากว่าจะลุกเองได้ต้องมีคนช่วยพยุงลุกแต่ที่คุณหมอผ่าตัดส่องกล้องให้ คือเราสามารถลุกได้ด้วยตัวเองหลังจากครบชั่วโมงที่คุณหมอให้เรานอนพักฟื้นแล้วลุกเดินได้ค่ะ ตอนนี้แตกต่างกันมากค่ะเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะคือไม่ต้องทรมานเดินได้นอนหลับ
สะดวกสบายตั้งแต่บุคลากรการดูแลรักษาต้อนรับเราเป็นการอย่างดีเหมือนกับเป็นบ้านที่สองของเราคุณหมอมาเยี่ยมทุกครั้งที่เราฟอกไตนะครับดูแลตลอดพยาบาลก็บริการดียิ้มแย้มแจ่มใส ปัจจุบันนี้อาการที่ว่าเคยไม่มีแรงหัวใจเหมือนจะล้มเหลวก็ไม่มีแล้ว ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ มีความสุขกับครอบครัวทำตามที่แพทย์สั่งจบตรงแค่ตรงฟอกเลือดนะครับ
เข้ามาในบ้านหลังนี้มีความอบอุ่น ใช้ว่าคำว่าบ้านดีกว่าเนาะเวลาเราเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยามีความอบอุ่นมากนะคะ เข้ามาแล้วเราต้องหาย เราต้องมีความรู้สึกว่าชีวิตเราราบรื่นขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันได้
เวลามารับการรักษาที่เนี่ยยอมรับเลยว่า ไม่เคยอยากจะออกจากโรงพยาบาล <laughs> นะครับอยู่แล้วมีความสุขนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ให้การดูแลเป็นอย่างดี
เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เรารอดตายแน่นะครับ <laughs> เนี่ยแหละคือความรู้สึกว่าขอให้มาถึงโรงพยาบาลนี้นะครับ เรารอดตายแล้วครับ
The nurses and that were there as soon as you asked or you rang the bell, they were there. So yeah, very, very good. Yeah, excellent care. Absolutely exceptional. Like, I couldn't fault it.
I couldn't believe it. Like, it is immediate. You look at your phone and you don't need to put glasses on. Amazing. Just, yeah, just like, it's really hard to put into words because it's like, it's really like, it's a life change.
I was wearing a helmet. My helmet broke in half. It cut right in half. And I had a lot of visitors, a lot of people come. I was in the hospital for quite some time. I had marvelous care. The hospital took very, very good care of me. And as usual, and I've always, always come to Bangkok Pattaya Hospital.
2 weeks before I exercised, but very slow exercises, sort of like that. But I sent the doctor a message to say he had done a good job. Everything's fine, yeah. I weight train now, cycle, swim, everything. I know this is one of the best hospitals in Thailand, also in the world. I know that.
I couldn't say enough about the hospital and the staff. Very well done. I couldn't ask for better care. What would I say to them? I would say they were great.
คือ iRescue ตรงนี้ก็ขอชื่นชมเอื้อเฟื้อนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมด้านความปลอดภัย สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยาร่วมกันนะครับ
ทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเนี่ยมีโครงการ iRescue ตรงนี้อยู่ ซึ่งเป็นโครงการที่ดี แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเป็นผู้ประกอบการเขาก็อยู่ใกล้ชิดนักท่องเที่ยว ซึ่งมันน่าจะเกิดประโยชน์
iRescue เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือเป็นจิตอาสาของสังคมทำให้สังคมเราน่าอยู่ทำให้สังคมเรามีการช่วยชีวิตช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้น
ขอบคุณที่ทำให้หนูหายจากโรคหัวใจค่ะ
ขอขอบคุณนะคะที่ว่ามีโครงการดีๆ ให้ที่แบบทันต่อเวลากับที่น้องเป็นอยู่อะค่ะ บางอย่างมารอไม่ได้ค่ะ อยากขอบคุณเขาค่ะที่ว่า ได้ช่วยเหลือลูกสาวหนูอยากให้เขาช่วยสังคมเด็กที่ยากไร้อะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
อยากจะขอบคุณ แบบไม่รู้จะขอบคุณยังไง เพราะว่าน้อง ถ้าไม่ได้โครงการนี้น้องก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันค่ะ เด็กคนอื่นที่ว่าเขาไม่มีโอกาส อยากให้เขาเจอโครงการนี้ค่ะ
ไปแล้วเรากลับบ้าน
แน่นอนเลย